พบกับ GODGG Channel ช่วงเปิดหน้าเพื่อน อันนี้เป็นการรีวิว Figure Rise Standard dukemon หรืออังกฤษเรียก Gallantmon เป็นตัวภาคเวอร์ชันอนิเมะ กล่องด้านข้าง กล่องนี้ ไม่มีใครสนับสนุนทั้งสิ้นอ่ะตังตัวเองทั้งรุ่น อ่ะ แผงตัวแผงโล่ แผงแผงสีเทาแผงโล่กับหอก อันนี้ส่วนผ้าคลุมจะเป็นผ้าเลย ไอ้ส่วนเปีย ไอ้ส่วนหอกกับหัวไหล่ ข้อต่อ ก็สติกเกอร์มีเท่านี้ ส่วนหนึ่ง ขาตัว โล่ เป็นขาก็อีกข้างด้านหลัง dukemon เป็นใบต่อ ใบเซอร์ ตัวนี้จะอยู่ที่ประมาณราคาเจ็ดร้อยกว่าๆ เดี๋ยวนั้นก็มาหกร้อยอ่ะห้าร้อยอ่ะหกร้อยห้าร้อย ตัวนี้เป็นเวอร์ชันอนิเมะ และมีอีกเวอร์ชันหนึ่งเป็นเวอร์ชัน เอ็ม พี ไฟว์ เท่กว่า แต่ถ้าใครอยากไอ้ได้ของคลาสสิกก็ต้องเป็นเวอร์ชันอนิเมะ อ่ะงั้น ตอนนี้มีเท่านี้ก่อน ตัดช่วงต่อไปเลย เข้าสู่ช่วงรีวิวแล้วนะครับ รีวิว figure standard dukemon อนิเมะเวอร์ชัน นี่คือส่วนตัว อันนี้ได้ทำการ ตัดเส้นแล้วนิดหน่อย
ว้าว
ส่วนใต้เป็นสติกเกอร์ อุปกรณ์ที่ให้มาก็มี อันนี้มีฐานตั้งให้นะ ฐานตั้งโล่ แต่ไอ้ของไม่ประกอบว่ามันยืนอยู่ ส่วนผ้าคืออย่างนี้ และมีมือให้มาสองชิ้น ให้ถอดเปลี่ยนกันนี้ คืออันนี้ให้มาโบโบอย่างเงี้ย เปลี่ยนใส่มือไป ส่วนโล่ให้มาเป็นอย่างนี้ไม่มีมือ เป็นนี้ จุดขยับนี้ เปลี่ยนใส่มือนี้ นี่คือต่อดิบตัดเส้นแล้วติดสติ๊กเกอร์นิดหน่อย ด้านหน้าด้านหลัง ข้อเสียอีผมเนี่ยพลาสติกล้วนเลย มีสิทธิ์หักได้นะ ไอ้ขอกลับเป็นเหมือนเดิมก่อนไม่ชินกับมือเอ้ dukemon มีมือ ด้านหลังมันเป็นสติ๊กเกอร์เหมือนกัน เนี่ยเคยชินอย่างเงี้ยอนิเมะเวอร์ชัน ส่วนตัว ให้คะแนน แปดแล้วกัน อีติดตรงหนึ่งผ้าสองอีตะปิ้งหัวเนี่ย กลัวจะหักจังเลยผ้าถ้านี่ผ้าดัดได้ก็ดัดผ้าได้สูงสวยกว่า แล้วก็ งานรีวิวทั้งหมดมีแค่นี้ ต่อเสร็จแล้วก็ สวยสวยอยู่ figure standard dukemon ราคาโดยประมาณ เจ็ดร้อยถึง แปดร้อย โดยประมาณนะ แต่ราคาน่าจะถูกกว่านี้ ขอบคุณที่รับชมครับ จุกหมอ